โอเคนะครับ ผมเพิ่งกินอาหารมาเสร็จ โอ้โห วันนี้แบบ รู้สึกมีความสุขมากอะว่าวันนี้แบบได้กินข้าวอาหารอร่อยๆ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในร้านอาหารแล้วแบบ รู้สึกดี วันนี้แบบอยากจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าแบบ คือ <laughs> เนี่ยครับมากินกับคนที่ผมรัก คือผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าแบบหลายๆครั้งอะผมแบบรู้สึกว่าแบบชีวิตผมโชคดีอะ ชีวิตผมโชคดีแล้วผมได้หลาย ๆ อย่างมา ตั้งแต่พ่อแม่ ตั้งแต่แบบ สิ่งที่หลาย ๆ อย่างที่ผมได้ในชีวิตอะผมโชคดี งั้นนั่นคือสิ่งที่ผมแบบสัมผัสในตัวเองงั้นผมก็อยากจะบอกทุก ๆ ท่านเหมือนกันว่า ทุก ๆ ท่านเองก็มีความโชคดีมาก ๆ ในชีวิต หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ คนชอบมามองหาสิ่งที่ตัวเองขาด อย่างเช่นเฮ้ยเราขาดเงิน เราขาดกำลังใจเราขาดเพื่อนเราขาดคนรัก ขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นขาดเยอะแยะไปหมดเลย แต่จริง ๆ แล้วคุณไม่ใช่ขาดนะ คุณมีหลาย ๆ อีกเยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่มองไงคุณมองรอบๆสิ แบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันมีคุณมีอยู่ในชีวิต แต่ว่า คุณไม่เห็นมันอะแล้วคุณมัวแต่แบบไปแสวงหาสิ่งที่คุณขาดในชีวิต แต่คุณไม่ดูว่าสิ่งอะไรที่คุณมีบ้างในชีวิตงั้นอยากจะบอกว่า คิดถึงสิ่งที่เรามี แล้วรู้สึกดีกับมัน แล้วผมบอกเลยครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณ ก็อยากจะทิ้งท้ายวันนี้นะครับว่า มองหาสิ่งดีๆในชีวิต แล้วคุณเองก็จะรู้สึก ชีวิตนี้เยี่ยมยอดมากโอเคครับ